เจริญพรโยม ดึกป่านนี้แล้ว ทำไมดวงตายังแข็งขืนอยู่ล่ะ วันนี้ โลกภายนอกใจร้ายกับโยมมากใช่ไหม แบกความหวังของคนอื่น แบกคำตำหนิ แบกความกดดันมาทั้งวัน หลังแอ่นหมดแล้วนะคนเก่ง อาตมาขออนุญาต เข้าไปนั่งข้างๆในความเงียบของโยมนะ ไม่ต้องลุกมาต้อนรับ ไม่ต้องปั้นหน้ายิ้ม ไม่ต้องเข้มแข็งแล้ว ตรงนี้ บนที่นอนนุ่มๆนี้ โยมมีสิทธิ์ที่จะอ่อนแอได้เต็มที่ สมองที่มันยังวิ่งจีเหมือนหนูติดจัน ความคิดที่มันวนเวียนเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องคน อนุญาตให้มันหยุดพักเถอะนะ โยมทำหน้าที่ของวันนี้ดีที่สุดในแบบของโยมแล้ว อะไรที่ผิดพลาด มันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้ในคืนนี้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เหมือนโยมกำลังดม ดอกมะลิหอมๆ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ เหมือนเป่าเทียนเล่มเล็กๆ ให้ดับลง ก่อนที่โยมจะหลับ อาตมามีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง อยากเล่าให้ฟังเพลินๆ ลองจินตนาการตามนะ มีอาจารย์ท่านหนึ่ง ยกแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่ครึ่งแก้วขึ้นมาให้นักเรียนดู ท่านถามว่า พวกเธอคิดว่าแก้วน้ำใบนี้หนักไหม นักเรียนก็ตอบว่า ไม่หนักครับค่ะ ถือสบายมาก อาจารย์ยิ้มแล้วถามต่อว่า แล้วถ้าครูถือแก้วนี้ค้างไว้1 ชั่วโมงล่ะ นักเรียนเริ่มคิด แขนคงเริ่มปวดครับ แล้วถ้าถือค้างไว้1 วันล่ะ แขนคงชา ไร้ความรู้สึก หรืออาจจะกล้ามเนื้ออักเสบจนต้องหาหมอเลยครับ อาจารย์วางแก้วลง แล้วพูดนิ่มๆว่า น้ำหนักของแก้ว มันเท่าเดิมตลอด แต่มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับว่า เธอถือมันไว้นานแค่ไหน ความเครียดในใจโยมตอนนี้ ก็เหมือนแก้วน้ำใบนั้นแหละ เรื่องที่เจ้านายด่าเมื่อเช้า เรื่องลูกค้าที่เหวี่ยงใส่ ถ้าโยมคิดถึงมันแป๊บเดียว ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าโยมเอามันกลับมาชิดบนเตียงนอน ถือค้างไว้เป็นชั่วโมง ใจโยมจะเริ่มปวดร้าว และถ้าโยมถือมันข้ามวันข้ามคืน วิญญาณโยมจะเป็นอัมพาต จนไม่มีแรงลุกไปสู้ในวันพรุ่งนี้ วิธีแก้ ไม่ใช่ไปเปลี่ยนน้ำในแก้ว แต่คือวางแก้วลงเดี๋ยวนี้ วางลงบนโต๊ะหัวเตียงนั่นแหละ ไม่ต้องกลัวมันหาย พรุ่งนี้เช้าถ้าอยากเครียดต่อ ค่อยหยิบมาถือใหม่ก็ยังทัน แต่ตอนนี้ มือของโยม ใจของโยม ต้องว่างเปล่า เพื่อพักผ่อน ยังวางไม่ลงใช่ไหม ใจยังนึกถึงหน้าคนที่ทำให้เจ็บใจอยู่ใช่ไหม นั้นลองฟังเรื่องนี้ดูนะ กาลครั้งหนึ่ง มีพระภิกษุสองรูปเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้อง เดินธุดงค์มาด้วยกัน มาถึงริมแม่น้ำสายหนึ่ง น้ำไหลเชี่ยวมาก ที่ริมตลิ่ง มีหญิงสาวสวยคนหนึ่งยืนรออยู่ สีหน้ากังวล เพราะข้ามน้ำไม่ได้ พระศิษย์พี่ เห็นดังนั้นก็เดินเข้าไปหา แล้วบอกว่า มาเถิดโยม อาตมาจะแบกข้ามไปเอง ว่าแล้วท่านก็แบกสีกาขึ้นหลัง เดินลุยน้ำข้ามฝั่งไป พอถึงฝั่งก็วางนางลง แล้วเดินธุดงค์ต่อหน้าตาเฉย พระศิษย์น้อง เดินตามมาเงียบๆ แต่ในใจเดือดปุดๆ เดินมาได้สักพักใหญ่ ศิษย์น้องทนไม่ไหว ถามโพลงขึ้นมาว่า หลวงพี่ เราเป็นพระนะ ผิดศีลข้อห้ามแตะเนื้อต้องตัวสีกา ทำไมหลวงพี่ทำแบบนั้น พระศิษย์พี่หยุดเดิน หันมายิ้มและตอบว่า อาตมา วางผู้หญิงคนนั้น ลงที่ริมตลิ่งตั้งนานแล้ว ทำไมท่านยังแบกนางมาจนถึงตรงนี้อีกล่ะ โยมเอ๋ย เหตุการณ์แย่ๆในวันนี้ มันจบไปตั้งแต่โยมตอกบัตรเลิกงานแล้ว คนคนนั้น เขาไม่ได้ยืนด่าโยมอยู่ที่ปลายเตียงสักหน่อย เสียงที่ก้องอยู่ในหัว คือเสียงที่โยม เปิดเทปซ้ำให้ตัวเองเจ็บเองต่างหาก ศิษย์พี่วางนางลงแล้ว โยมล่ะ ยอมวางคนคนนั้นลงจากหลังหรือยัง ปล่อยเขาไปเถอะ คืนอิสรภาพให้หลังของโยม ได้สัมผัสกับที่นอนนุ่มๆอย่างเต็มที่เสียที บางคน ไม่ได้โกรธคนอื่น แต่โกรธตัวเอง รู้สึกว่าวันนี้ เราทำได้ไม่ดีพอ เรามันห่วย เรามันเป็นภาระ อาตมา มีนิทานเรื่องสุดท้าย เล่าให้คนเก่งอย่างโยมฟัง ชายคนหนึ่งมีหม้อดินอยู่2 ใบ ใบหนึ่งสวยงามสมบูรณ์ แต่อีกใบหนึ่งมีรอยร้าว ทุกวัน เขาจะหาบน้ำกลับบ้าน หม้อใบดีเก็บน้ำได้เต็มเปี่ยม ส่วนหม้อใบที่ร้าวน้ำจะหกเรี่ยราด เหลือแค่ครึ่งเดียวเสมอ หม้อใบที่ร้าว รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ วันหนึ่งมันพูดกับเจ้าของว่า ขอโทษนะเจ้านาย ข้ามันไร้ค่า ข้ามีรอยร้าวทำให้นายได้น้ำไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย นายทิ้งข้าไปเถอะ ชายคนนั้นยิ้ม แล้วชี้ให้ดูที่ทางเดินข้างบ้าน เจ้าลองมองดูที่พื้นสิ เห็นไหมว่า ฝั่งที่เจ้าเดินผ่านมา มีดอกไม้ป่าสวยงามบานสะพรั่งเต็มไปหมด ในขณะที่ฝั่งของหม้อใบดี มีแต่ฝุ่นแห้งแล้ง เพราะเจ้านายรู้ว่าเจ้ามีรอยร้าว เจ้านายเลยหว่านเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ไว้ และน้ำที่ไหลจากรอยร้าวของเจ้านั่นแหละ ที่รดน้ำให้มันเติบโตสวยงาม จนข้าเก็บมาปักแจกันได้ทุกวัน โยม ฟังอาตมานะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก ความผิดพลาดในวันนี้ ความเปิ่น ความช้า หรือสิ่งที่โยมคิดว่าเป็นรอยร้าวของตัวเอง บางที มันอาจกำลังรดน้ำให้ดอกไม้แห่งการเรียนรู้ เติบโตอยู่ก็ได้ อย่าโทษตัวเองเลย โยมเป็นมนุษย์ มนุษย์แปลว่า ผู้มีใจสูง ไม่ได้แปลว่าผู้ไม่เคยผิด กอดตัวเองหน่อยนะ ให้อภัยหม้อใบนี้ แล้วพรุ่งนี้เราค่อยตักน้ำกันใหม่ ตอนนี้ ใจโยมเริ่มเบาแล้ว อาตมาจะพาโยมออกเดินทางไกล ไปยังสถานที่ที่สงบที่สุด ไม่ต้องขยับตัวนะ ใช้แค่ใจเดินทางไป จินตนาการว่า ตอนนี้ โยมกำลังนอนอยู่บนเรือไม้ลำเล็กๆ ที่ปูด้วยฟูกนุ่มหนา เรือลำนี้ ลอยอยู่กลางทะเลสาบกว้างใหญ่ น้ำนิ่งสนิทเหมือนกระจก อากาศรอบตัว เย็นสบายกำลังดี มีลมพัดเอื่อยๆมาสัมผัสที่แก้ม มองขึ้นไปบนท้องฟ้า โยมไม่เคยเห็นดาวเยอะขนาดนี้มาก่อน ดวงดาวนับล้านดวง ส่องแสงและยิบระยับ เหมือนเพชรที่โปรยปลาย บนกำมะหยี่สีดำ แสงดาว ค่อยๆส่งพลังงานสีเงิน ไหลลงมาอาบไล้ตัวโยม เรือค่อยๆโคลงเคลงเบาๆ ช้าๆ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เหมือนเปไกวของแม่ ที่กล่อมโยมตอนเด็กๆ โยมเอามือจุ่มลงไปในน้ำ น้ำเย็นฉ่ำ ความเหนื่อยล้า ไหลออกจากปลายนิ้ว ละลายหายไปในสายน้ำ ตอนนี้ ตัวโยมเบาหวิว เหมือนปุยนุ่น ค่อยๆลอยขึ้นลอยขึ้น ไปสัมผัสกับหมู่ดาว ไม่มีงาน ไม่มีหนี้ ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต มีแต่ความว่าง ความสงบ และความปลอดภัย ร่างกายของโยมตอนนี้ หลับไหลแล้ว เหลือเพียงจิตรู้ ที่กำลังฟังเสียงอาตมาแผ่วๆ หายใจเข้า ให้พูดในใจว่าผ่อน หายใจออก ให้พูดในใจว่าคลาย ผ่อน คลาย ผ่อน คลาย ทุกครั้งที่หายใจออก ร่างกายโยมจมลึกลงไปในความนุ่มนวล เปลือกตาหนักอึ้ง จนลืมไม่ขึ้น ขากรรไกรหย่อนคลาย สมอง ดับไฟลงทีละดวงทีละดวง ดวงสุดท้ายดับลง มืดสนิท สงบเย็น ขอให้กระแสบุญ จงปกป้องรักษาโยมในนิทรานี้ ให้หลับลึก ไร้ฝันไร้กังวล ชาร์จพลังชีวิตให้เต็มเปี่ยม พรุ่งนี้เช้า เมื่อแสงอาทิตย์แตะขอบฟ้า โยมจะตื่นขึ้นมาเป็นคนใหม่ สดใส แข็งแรง และพร้อมยิ้มรับความโชคดี ที่จะเข้ามา แต่ตอนนี้ เวลาของโยมคือการพักผ่อน ปล่อยวางทุกอย่าง หลับเถิดนะคนดี หลับฝันดี เจริญพร